เมื่อก่อนนะบางตะบูนเนี่ยมีไอ้เนี่ย ป่าโกงกางอ่ะห้าหมื่นกว่าไร่นะ
พูดง่ายว่าเมื่อก่อนเนี่ยป่ากลางในบางบูนถือว่าเป็นอันดับหนึ่งของจังหวัดเพชรบุรี เดี๋ยวนี้ไม่มีมากลายเป็นบ่อกุ้งกุลา
มันหลายอย่างครับบางทีมันน้ำเสียมันก็มาไวมั่งอะไรมั่งนะ
เพราะปีที่แล้ว พูดง่ายๆว่าตายล้างทะเล
เสียงสะท้อนจากปัญหาการพึ่งพาทรัพยากรทางทะเลในการประกอบอาชีพของชาวบ้านที่ปากอ่าวบางตะบูน อำเภอบ้านแหลม จังหวัดเพชรบุรี โดยมีพื้นที่ทำการเกษตร หนึ่งหมื่นสองพัน ไร่ ตลอดเส้นทางการเดินเรือกว่า สิบสาม กิโลเมตร เพื่อออกสู่อ่าวไทย จนทำให้ชาวประมงพื้นบ้านต้องเปลี่ยนอาชีพไปทำอย่างอื่นแทน
ตอนนี้ทะเลก็ไม่ค่อยดีหรอกนะ เพราะว่าน้ำจืดมันลงมาผสมน้ำเค็มอ่ะ ของทะเลก็หายาก
วิกฤตน้ำเสียจากโรงงานอุตสาหกรรม รวมทั้งช่วงเวลาที่น้ำจืดปะทะน้ำเค็ม จนเกิดปรากฏการณ์ที่ชาวบ้านเรียกว่าภาวะน้ำเบียด ได้ส่งผลกระทบต่อสัตว์ทะเลและหอยแครง ซึ่งเป็นสัตว์เศรษฐกิจตายเกลื่อน เมื่อช่วงเดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคมเมื่อปีที่แล้ว
ก็ให้ดูน้ำไปอย่างเดียวแหละถ้าน้ำท่าดีมันก็อยู่กันได้สบาย เพราะว่ามันเป็นที่น้ำอย่างเดียวทะเลมันอยู่กับน้ำไง อืม เนี่ยน้ำเสียก็ไม่ไหว
หลังวิกฤตน้ำเสียและป่าชายเลนที่ลดจำนวนลง ทำให้ชุมชนต้องมีการช่วยเหลือตนเองมาโดยตลอด เนื่องจากหน่วยงานของภาครัฐเข้ามาดูแลปัญหาเหล่านี้ได้ไม่ทั่วถึง
อดีตเนี่ยปูม้าเนี่ยออกไปเนี่ยวันเป็นร้อยโลสองสามร้อยโล สมัยเนี้ยสิบโล ไม่ถึงสิบโล หรือเต็มที่ก็ยี่สิบโล มันใกล้แล้วล่ะ มันจะหมดแล้ว
มาดูแลตรงเนี้ย มีบ้างแต่ว่าเป็นส่วนน้อย
ถึงวันนี้พื้นที่ของป่าชายเลนลดจำนวนลง รวมทั้งชาวบ้านมีการหันไปทำบ่อกุ้ง เนื่องจากมีรายได้ดีกว่า อีกทั้งยังมีเอกสารสิทธิ์ครอบครองที่ดินของชาวบ้าน ทั้งคนในและนอกพื้นที่ ทำให้นักอนุรักษ์ไม่สามารถเข้าไปดูแลพื้นที่ได้ จึงทำได้เพียงจัดตั้งกฎระเบียบชุมชน เพื่อฟื้นฟูให้ป่าชายเลนมีสภาพดีขึ้น
พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าเนี่ยอาชีพการเลี้ยงกุ้งกุลาดำเนี่ยกำลังบูมมาก เพราะลงทุนหนึ่งเท่ามันกำไรสองเท่า ซึ่งมันได้ได้ผลระยะสั้น แต่ว่าพอระยะยาวเนี่ยป่าก็ถูกทำลายไปเยอะ ถ้าเป็นเป็นเขตอนุรักษ์หรือต่างๆเนี่ยมันไม่มี แต่บริเวณที่เขาตัดต้นไม้เนี่ยมันคือที่ของเขา
ขณะเดียวกันภาพถ่ายของวาฬบลูด้าและโลมาถูกถ่ายทอดจากกลุ่มต่างๆผ่านสื่อสังคมออนไลน์จนทำให้มีนักท่องเที่ยวเข้ามาอย่างมากมายส่งผลให้เจ้าหน้าที่จากศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงชายฝั่งสมุทรสาครต้องเข้ามาตรวจสอบอ่าวไทยตอนบนอยู่เป็นประจำโดยมีการออกกฎหมายเกี่ยวกับการอนุรักษ์และคุ้มครองวาฬและโลมาให้เป็นสัตว์สงวนคุ้มครองตามกฎหมายไทยชนิดใกล้สูญพันธุ์
ถ้าบริเวณใดที่สัตว์น้ำเหล่านี้คือหมายถึงทรัพยากรเรื่องสัตว์น้ำโดยเฉพาะปลาเนี่ยยังมีปริมาณที่ชุกชุมอยู่ เพียงพอต่อการเป็นอาหารของพวกโลมาและวาฬนะครับบริเวณนั้นก็จะมีโอกาสพบโลมาและวาฬได้ คราวนี้สัตว์น้ำพวกนี้มันก็สัมพันธ์ไปกับเรื่องสิ่งแวดล้อมถ้าคุณภาพน้ำเนี่ยยังดีอยู่ใช่ไหมครับสัตว์น้ำก็สามารถอาศัยอยู่ได้แต่ถ้าเกิดน้ำเน่าเสียนะครับหรือว่าปริมาณออกซิเจนน้อยนะครับสัตว์น้ำพวกนี้ก็จะหนีออกไปจากบริเวณนั้นๆ
องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นได้มีแนวทางการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมเพื่อดูแลชุมชนในเรื่องปัญหาน้ำเสียและป่าชายเลนที่ลดลงโดยมีการประสานงานกับกลุ่มชุมชนให้มีการพัฒนาเรื่องของระบบภูมิทัศน์สิ่งแวดล้อมโดยเน้นการสร้างจิตสำนึกรักระบบนิเวศของชาวบางตะบูนให้เกิดขึ้น
ส่วนบางตะบูนเนี่ยเป็น ในความเป็นธรรมชาตินะคะเรื่องทรัพยากรเนี่ยยังคงความอุดมสมบูรณ์อยู่มากแต่หน่วยงานหน่วยงานต่างๆเนี่ยอาจจะทำงานกันคนละส่วน แล้วก็ในเรื่องของ การลงมาดูแลแก้ไขเนี่ยช้าไปเขาสนใจในการประกอบอาชีพมากกว่าสนใจที่จะมาช่วยเรา
ปัญหาการแย่งชิงทรัพยากรทางทะเลเพิ่มขึ้นตามความต้องการของมนุษย์ที่ไม่จบสิ้นส่งผลต่อการดำรงชีวิตของชุมชนบางตะบูนที่มีการเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาการทำประมงชายฝั่งความมั่งคั่งของป่าชายเลนและวาฬบรูด้าสัญลักษณ์แห่งความสมบูรณ์ในอ่าวไทย การสร้างจิตสำนึกรักสิ่งแวดล้อมจึงเป็นสิ่งหนึ่งที่จะช่วยคลี่คลายวิกฤตการณ์สายน้ำแห่งนี้ให้กลับมาดังเดิม